รวยบอกหวยหน่อยสิ หวยออกอะไรคะเจ๊รวย
เจ๊รวย เจ๊รวย
เจ๊รวยหวยออกอะไรเนี่ย
แล้วขึ้น
อ้าว
เอาคือมาบอกหวย
ใส่หมวกไปไหนหนาวเหรอรวย หนาวเหรอ รวยหนาวเหรอ
อื้อหือเจ๊ฉันอื้อหื
สวยแต่ไม่มี
อ สวยจะเด้สะเด้งอ่ะ ขำ
อ่ะบอกหวยที่เลขอะไรเร็วๆงวดเนี้ย
โอ้ไม่บอกด้วยโอ้ยตาย มันร้อนใช่ไหม จะคิดอ่ะ เมียว ไอ้ย้อยมารวยโอ้สวยจังเลยวะ โอ้ยแมวไทยบ้าน จัดหมวกให้นะคะ โอ้มาแล้ว